อากาศสบายดีพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทั้งหมดทั้งหลายมื้อนี้กาอ่าลูกๆทั้งลูกเขยลูกสาวก็มีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อมาอุปถัมภ์สีพายบ้านวังขามถือว่าถึงจะน้อยก็น้ำใจที่ว่าเฮาซุกยู้ให้แหละเนาะถึงว่าก็น้อยก็อดเอากันปีหน้าถ้าโอ้ท่าน <laughs> มีเงินมีคำก็จะอุปถัมภ์หลายกว่านี้เนาะแต่ท่านก็ขอมอบให้บ้านวังขามเป็นผู้รับอ่าเครื่องดื่มนี้ไปนำใช้เข้าอันในเวียกงานของเฮือช่วงเฮาเนาะอ่า
อ่าอันนี้ทางคณะบ้านเฮาก็ขอขอบมกขอบใจนำอ่าอันหลานสาวหลานชายเนาะ
เจ้า
เออนำพ่อแม่น่ะนำจิตนำใจเล็กๆน้อยๆมามองวังข้ามเฮาเออเฮาก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆขอให้ทางครอบครัวนี่จงมีแต่ความสุขสุขกายสุขใจแล้วก็อันน่ะหาสิ่งใดก็ให้ขึ้นให้มานเออเฮ็ดแนวใดก็ให้มันได้ให้มันหั่งมันมีกว่าเก่าเออเฮ็ดหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จ อันค้าขายง่ายมือก็ให้ขึ้นให้เกินเออขึ้นยงยงบ่ลงจากเทื่อเลยอันขอบมุกขอบเจ้านำครอบครัวอันหลายๆ
อ่าจังสะอ่าจังสันมาฮอดนี่ก็ถือว่าการมอบเครื่องดื่มให้ทางคณะบ้านเพิ่นก็ถือว่าจบเสร็จสิ้นลงเนาะก็ซั่นขอมกขอบใจนำบ้านที่ว่าให้ความเบิ่งแยงลูกหลานเฮาหั้นแหละเนาะอ่าถือว่าต่อไปนี่ก็ให้เบิ่งนำเบิ่งนำแยงแต่ก็สิมีหลายๆปีก็ค่อยอุปถัมภ์ไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเอาเนาะ
ก็บ่ได้หมู่บ้านแล้วก็สิได้
จังซั่นก็อาขอขอมกขอบใจอ่า เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมเนาะเราติดตามคลิปต่อไป เอาขอขอบใจ
แข็งหาหยังก็ให้ขึ้นหน้าเกินหาใดหาม่านหาโชคหาม่านต่อไปลำลำรวยรวยขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ถ่ายเดี๋ยวก็ได้.